คุณต้องการพื้นที่เพิ่มเติมสำหรับการจัดวางสินค้ามากขึ้นหรือไม่ เรามี Expert Model สำหรับใช้ในชั้นเก็บของสูงและมีพื้นที่แคบ ต้องการรู้คำตอบหรือเปล่า Reach Truck ของเราคือคำตอบ มาทำความรู้จักกันเลยค่ะ BT Reflex Reach Truck มาพร้อม 4 คอนเซปต์ คือ Intuitive Interactive Intelligent และ Insight เพื่อให้การใช้งานรถ Reach Truck มีประสิทธิภาพสูงสุด ความสามารถที่เหนือชั้นของ BT Reflex ด้วยฟังก์ชัน Transitional Lifting Control หรือ TLC ให้การยกเสาขึ้นและลง โดยไม่กระแทกแม้ที่ความเร็วสูงสุด ใช้พลังงานลดลงถึง 25% เนื่องจากมอเตอร์ยกทำงานด้วยความเร็วอย่างคงที่ ฟังก์ชัน Fork Camera System สามารถประเมินระยะทางสำหรับการโหลดสินค้าขึ้นบนชั้นวางอย่างแม่นยำ และช่วยลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้ ฟังก์ชัน Laser Fork เพิ่มความแม่นยำ และลดเวลาในการตักสินค้า Interactive ตอบสนองกับการใช้งานอย่างแม่นยำ โดยระบบ Color Touch Display และ Digital Interface เริ่มต้นใช้งานด้วยระบบ PIN Code หรือ Smart Access เพื่อให้เข้าใช้งานได้เฉพาะผู้ขับขี่ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น หน้าจอสัมผัสแบบสีโดยแสดงสถานะการใช้งานของรถแบบต่างๆ ตัวอย่างเช่น สถานะของเสายกและงาอยู่ใน Home Position จะแสดงเป็นสีเขียว สถานะของเสายกและงาถูกใช้งาน จะแสดงเป็นสีเหลือง และจะแสดงเป็นสีแดงเมื่อระยะในการยกเลยจุดปลอดภัยแล้ว ทั้งนี้ผู้ใช้งานยังสามารถยกสูงขึ้นได้อีก เพียงแต่ระบบจะเตือนว่าเลยระยะปลอดภัยแล้วเท่านั้น อีกทั้งผู้ใช้งานยังสามารถปรับระดับของงาให้กลับมาอยู่ในสถานะปกติได้โดยอัตโนมัติผ่านออปชัน Automatic Zero Tilt รถ Reach Truck ทั่วไปที่ไม่มีออปชันนี้ จะทำให้ผู้ใช้งานต้องเล็งปลายงากับพาเลทให้ตรงกัน จึงเกิดความยากลำบากในการทำงานมากขึ้น อาจทำให้สินค้า พาเลทหรือชั้นวางเสียหายได้ Intelligent ความชาญฉลาดที่เป็นเลิศ มาพร้อมกับออปชันแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ชาร์จไว และเพิ่มโอกาสในการชาร์จระหว่างทำงาน ใช้พลังงานน้อยลง ไม่ต้องบำรุงรักษา ไม่ต้องเติมน้ำกลั่น ทำให้หน้างานเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แม้หน้างานหนักก็ไม่หวั่นเกรง Intuitive อิงสัญชาตญาณของผู้ใช้งาน ห้องผู้ขับขี่ปรับโฉมใหม่ภายใน โดยเน้นหลักพลศาสตร์ของผู้ใช้งานเป็นศูนย์กลาง พวงมาลัยบังคับแบบใหม่ 360 องศา ควบคุมทิศทางของล้อ มีการตอบสนองที่แม่นยำ และระบบลื่นไหลยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถหมุนตัวรถได้ครบ 360 องศา เก้าอี้แบบใหม่สามารถปรับระดับได้ ทำให้ทำงานได้อย่างสะดวกสบาย มีพื้นที่สำหรับใส่โทรศัพท์มือถือ และสามารถชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้ ระบบควบคุมแบบใหม่โดยใช้มือขวา ทำให้ใช้งานได้อย่างอิสระ การสื่อสารแบบ hands-free ผ่านบลูทูธ speaker ได้อย่างปลอดภัย ไม่ต้องถือมือถือขณะขับรถ หลังคาแบบโครงที่มีคันเหล็กเอียงทำมุมที่ด้านหน้าของหลังคา ทำให้ผู้ใช้งานสามารถมองเห็นด้านบนได้ชัดเจน เมื่อยกที่ความสูงมากๆ มองเห็นปลายงายกได้ผ่านเสายก เพื่อการขนย้ายที่แม่นยำขึ้น และลดความเสียหายของสินค้า และด้วยฟังก์ชัน Tilting Cab จะช่วยลดความเมื่อยล้าในการทำงานเมื่อยกเสาสูงขึ้น INSIGHT ข้อมูลเชิงลึกอย่างเหนือชั้นด้วยระบบ I_Site ทำให้ผู้ใช้งานและรถ Reach Truck สามารถทำงานด้วยกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณมีปัญหาเหล่านี้บ้างหรือไม่ ให้ I_Site ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้คุณแทน พอรถฟอร์คลิฟต์ของคุณพูดไม่ได้ ให้ I_Site พูดแทนรถของคุณ BT Reflex Intuitive Intelligent Interactive Insight.